เอาละครับก็สวัสดีชาวเกมเมอร์ทุกๆคนด้วยนะครับพบกับผม SeaSonTH Studio กันอีกเช่นเคยสำหรับทุกวันอาทิตย์เราก็จะมีเกมมือถือที่ออกใหม่มาแนะนำกันเป็นประจำนะครับซึ่งวันนี้ผมก็ได้รวบรวมเกมมือถือน่าเล่นประจำสัปดาห์นี้นะมาแนะนำกันแบบจัดเต็มถึงสิบเกมด้วยกันครับใครที่กำลังอยากอัปเดตเกมมือถือใหม่ๆหรือกำลังมองหาเกมใหม่เล่นกันอยู่เนี่ยมาดูกันเลยครับว่าจะมีเกมอะไรที่เปิดใหม่ประจำสัปดาห์นี้กันบ้างแล้วก่อนจะไปรับชมคลิปครับก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ มาเปิดกันที่เกมแรกกันก่อนเลยนะครับกับเกม Ragnarok M Classic เกมมือถือแนวเก็บเวล เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี ครับที่เราน่าจะคุ้นเคยกันเป็นอย่างดีอย่าง Ragnarok ครับเรียกได้ว่าเป็นเกมอมตะที่ทำออกมาเยอะเวอร์ชันที่สุดเลยก็ว่าได้ครับและสำหรับ Ragnarok M Classic นี้นะครับจะเป็นเวอร์ชันที่ปรับปรุงมาจาก Eternal Love นั่นเองโดยจะมีการพัฒนาระบบการเล่นให้เล่นง่ายมากยิ่งขึ้นพ่วงมาด้วยภาษาไทยและก็รองรับการเล่นทั้ง พี ซี แล้วก็มือถือภายในเกมจัดคลาสอาชีพกันมาครบทุกแบบเลยเปลี่ยนคลาสกันได้เหมือนเดิมเป๊ะมีระบบ auto ในการฟาร์มเวลเก็บเวลรวมไปถึงเติมยาเติม mana กันมาให้แล้วใครที่มีเวลาไม่ค่อยเยอะครับเกมนี้ทำให้คุณเล่นเกมได้ง่ายและก็สบายยิ่งขึ้นแถมตัวเกมยังใส่บอทออฟไลน์แม้ปิดเกมไปแล้วได้อีกด้วยนะอีกหนึ่งจุดที่ชอบครับเป็นเกม เอ็ม เอ็ม โอ ที่สามารถตั้งตี้รวมทีมกับเพื่อนเพื่อเข้าไปช่วยเหลือในการฟาร์มมอนแล้วก็จะไม่มีการหาร อี เอ็กซ์ พี กันด้วยครับจุดนี้ถือว่าทำออกมาได้ค่อนข้างดีเลยทำให้เราเล่นกับเพื่อนง่ายขึ้นสนุกขึ้นและช่วยเหลือในการฟาร์มเวลได้ไวมากยิ่งขึ้นแหละครับ เกมต่อไป Lord of Nazarick เกมมือถือแนว Turn Based จาก Perfect World ครับโดยตัวนี้เป็นลิขสิทธิ์แท้ครับจากอนิเมะชื่อดังอย่าง Overlord ภายในเกมนั้นจะเป็นการจัดทีมตัวละครภายในเรื่องออกต่อสู้ปราบเหล่าศัตรูด้วยการ combo skill ที่ทรงพลังผ่านการเล่นที่ต้องเลือกพัฒนาตัวละครจัดทีมออกต่อสู้เป็นลำดับไปตามเนื้อเรื่องนอกจากนั้นยังมีการใส่โหมดการเล่นอีกมากมายทั้งการสำรวจแผนที่มินิเกมสู้บอสรวมไปถึง พี วี พี ประลองฝีมือจัดอันดับกับผู้เล่นคนอื่นในเซิร์ฟกันอีกด้วยตัวเกมครับมาพร้อมกับงานภาพกราฟิกทรงดีภาพสวยครับตามแบบฉบับของอนิเมะของแท้กันมาเองใครติดตามหรือเป็นแฟนของอนิเมะเรื่องนี้กันอยู่ถือว่าพลาดไม่ได้กันเลยทีเดียวครับ มาต่อกันที่เกม Summoner War Rush เปิดบน Store ไทยที่แรกของโลกกันเลยครับสำหรับเกม Summoner War ที่ในครั้งนี้ครับจะใช้ในชื่อว่า Summoner War Rush ภายในเกมครับผู้เล่นจะได้จัดทีมบวกกับปั้นเหล่ามอนสเตอร์ที่คุ้นหน้าคุ้นตากันเป็นอย่างดีของเกมต้นฉบับออกต่อสู้ผ่านการเล่นที่ผสมผสานทั้งแนว Idle และก็ Tower Defense เข้าไว้ด้วยกัน โดยใน part ของเกม Idle นั้นจะเป็นการจัดทีมตะลุยด่านแบบ auto ที่จะใส่กิมมิคลูกเล่นเอาไว้เพียบ ส่วนใน part ของ Tower Defense จะเป็นการตั้งป้อมฮีโร่เพื่อกำจัดศัตรู แถมยังใส่การเล่นแบบแนว roguelite สุ่ม skill ให้ใช้งานเมื่อ level up กันอีกด้วย ตัวเกมนั้นจะมาพร้อมกับงานภาพกราฟิกสไตล์ของ Com to Us นะครับ บวกกับมีภาษาไทย พ่วงมาด้วยรูปแบบการเล่นที่หลากหลายดูน่าสนใจ และแตกต่างจากเกมแนว Idle ทั่วไปในท้องตลาดกันอยู่ไม่น้อยแล้วครับ มาต่อกันด้วยเกม Force of Guardian ใครที่คิดถึงเกม Force of Guardian ครับ รอบนี้เขากลับมาเกิดใหม่กันอีกครั้งนึงแล้วนะ นี่คือเกม สาม วี สาม Battle Arena ที่จุดเด่นคือการเล่นสไตล์แบบ Pixel Art งานดี ให้เราเลือกตัวละครที่ชอบออกไป fight กันแบบรัวๆ ผ่านโหมดการเล่นทั้งแบบตีป้อมสไตล์ MOBA โหมดการแข่งขันเก็บเพชร หรือแม้แต่โหมด Battle Royale ครับก็มีให้เล่นเช่นเดียวกัน ภายในเกมจัดเต็มตัวละครที่มีให้เลือกกันเยอะมากๆ ส่วนความสนุกคือการเล่นนี่แหละที่ใส่กันแบบยับจริงๆ แต่ไม่ได้แปลว่าตีกันมั่วๆครับ และจะชนะง่ายๆ ต้องอาศัยทั้งชั้นเชิง และก็ skill play ในการเล่นอยู่ไม่น้อย ไม่น่าเชื่อครับว่าเกมภาพพิกเซลน่ารักน่ารักแบบนี้ จะฟอร์ม gameplay มาได้โคตรมัน แถมข้อดีเนี่ยคือไม่หนักเครื่องสเปคเบาหวิว ที่สำคัญใส่ภาษาไทยกันมาให้พร้อมแล้วด้วยครับ มาต่อกันที่เกม Enigma of Sépia จะเป็นยังไงเมื่อตัวละครหล่อเท่ในอนิเมะดังเรื่องต่างๆ กลายร่างมาเป็นตัวละครสุดเซ็กซี่ประจำเกมนี้ นี่คือเกมมือถือแนว turn-based จัดทีมต่อสู้ ที่สาวๆภายในเกม cover เป็นตัวตึงจากเรื่องดังกันมาเพียบ ทางชุดเสื้อผ้าหน้าผมเนี่ยมันใช่กันแบบที่สุดแล้ว และนั่นเนี่ยมันก็เป็นจุดเด่นภายในเกมนี้กันเสียด้วย ส่วนการเล่นจะให้เราออกตะลุยด่านต่อสู้กับศัตรู พร้อมชมเอฟเฟกต์ skill ไปแบบเพลินๆ มาพร้อมระบบการเล่นที่ใส่มาแน่นๆ ทั้งอัปเกรดกาชาหอคอย arena ใส่มาครบตาม step ของเกมแนวนี้ งานภาพกราฟิกเนี่ยมาแบบอนิเมะครับ โดดเด่นที่โมเดลตัวละคร ถ้าดูแล้วชอบใจไปลองกันดูได้เลยครับ มาจัดกันต่อด้วยเกม Global Truck Online มาขับรถบรรทุกชิวๆกันบ้างครับกับเกม Global Truck Online เกมมือถือแนวขับรถบรรทุกเสมือนจริง ที่จะให้เราเข้าไปรับส่ง quest หรือขับรถเล่นใน map กันสำหรับเกมนี้แม้ว่าจะไม่ได้มาแบบ Open World แต่ก็จัดเต็มแผนที่มาให้เราเลือกกันเยอะมากๆ และแต่ละแผนที่นั้นถือว่าทำออกมาได้กว้างใช้ได้เลยนะครับ การเล่นจะเน้นรับส่ง quest ไปตามพื้นที่ต่างๆ เกมนี้รองรับการเล่นกับเพื่อนได้ หรือใครจะปิดเน็ตเล่นออฟไลน์ชิวๆก็ทำได้เหมือนกัน มาพร้อมกับกราฟิกที่ดูดีสมจริง งานดีไม่ขี้เหร่เลยแหละ ตัวเกมนั้นยังไม่ใช่เวอร์ชั่นที่สมบูรณ์เท่าไหร่นะครับ แต่โดยรวมก็ถือว่าเล่นเพลินใช้ได้ แก้เบื่อแก้เซ็งพอไหวอยู่ครับ เกมถัดมา Kamla Mobile เกมปราบผีจากเวอร์ชัน พี ซี ตอนนี้ลงมือถือมากันอีกหนึ่งเกมแล้วครับ กับเกม Kamla Mobile เป็นเกมแนวสยองขวัญเอาชีวิตรอดในยุค แปดสิบ ของอินเดียนั่นเอง เราจะได้เล่นเป็นนักบวชที่ต้องทำภารกิจช่วยเหลือครับ หญิงสาวที่ถูกผีเข้าครับ รูปแบบการเล่นจะเป็นสไตล์แบบ Survival Horror ที่ต้องใช้ทั้งไหวพริบและก็ความรวดเร็วในการเอาตัวรอด ภายในเกมมีทั้งการแก้ไขปริศนา รวมถึงรวบรวมไอเทมศักดิ์สิทธิ์ไปตามเส้นทางต่างๆ มุมมองการเล่นจะมาแบบ เอฟ พี เอส เลย บรรยากาศบอกเลยว่าหลอนเอาเรื่องเหมือนกันครับ ใส่ความน่าขนหัวลุกจัดเต็มทั้งงานภาพงานเสียงที่ดูแล้วก็หลอนเหมือนกัน ใครชอบเกมแก้ไขปริศนาที่มีความหลอนๆสไตล์น่ากลัวแบบนี้ถือว่าพลาดไม่ได้ละครับ ถัดมาเป็นเกม Golf Super Crew นี่คือเกมตีกอล์ฟครับที่จะพาเราเข้าไปดวลวงสวิงกันแบบชิวๆผ่านการเล่นในโหมดต่างๆที่เขาใส่กันมาแบบแน่นเกม ทั้งแบบซูเปอร์ลีกแข่งขันตีลงหลุมแบบเรียลไทม์พร้อมกัน ยี่สิบ คน Golden Grass Tournament หรือจะเป็นการสร้างห้องดวลกับเพื่อนตัวต่อตัวก็ทำได้เหมือนกัน จุดเด่นของเกมคือการเล่นที่ไม่ซับซ้อนนี่แหละ แถมแต่ละแมตช์ก็สามารถจบเกมได้ไวพ่วงด้วยภาษาไทยกันมาให้ครบและนอกจากระบบการเล่นต่างๆที่ชิลมากๆแล้ว ตัวเกมนั้นยังมาพร้อมกับงานกราฟิกที่ดูน่ารัก เป็นสไตล์การ์ตูนทรงดีแบบนี้กันเลย รวมไปถึงเขาจะมีไอเทมของแจกเยอะ ทั้งเหล่าตัวละครของตกแต่งกันเพียบ นับได้ว่าเป็นหนึ่งเกมเล่นเพลินเอาได้ครับ ถ้าคุณชอบเกมตีกอล์ฟอยู่แล้วนะ เกมต่อไป Zombie Hunter Survival ทู หลังจากที่ภาคแรกครับกวาดยอดดาวน์โหลดไปกว่า ห้าสิบ ล้านครั้ง รอบนี้มากันต่อในภาคที่สอง กับเกมมือถือ เอ พี เอส เอาชีวิตรอดจากซอมบี้ โดยตัวเกมจะมาสไตล์แบบตะลุยโลกหลังหายนะ ที่จะให้เรายิงแหลกแจกกระสุนไปตามด่านต่างๆ ซึ่งในภาคสองนี้จะมาพร้อมกับเนื้อเรื่องต่อจากภาคแรก ที่ยังคงความเข้มข้นไม่แพ้กันสำหรับการเล่นสายยิงแหลกเนี่ยน่าจะถูกใจกัน เพราะเราจะได้เข้าไปบู๊ในแผนที่ต่างๆ ซึ่งซอมบี้นั้นถือได้ว่าทำมาเยอะมากๆ ใครตามหาเกมยิงแหลกแจกกระสุนสไตล์ซอมบี้ลองดูเกมนี้ถือว่าน่าสนใจกันอยู่ไม่น้อยละครับ มาต่อกันด้วยเกม Go Go สามก๊ก เกมมือถือธีมสามก๊กครับที่ในรอบนี้ไม่ได้มาแบบรบทัพจับศึก แต่จะให้เราได้เข้าไปเลือกขุนพลภายในเกมครับ ออกทำภารกิจตัดไม้ดาย่า แล้วก็ปั้นซาลาเปากัน ผ่าน gameplay ที่เน้นความเบาสมองที่มาในสไตล์ idle นั่นเอง ตัวเกมนั้นจะใส่การต่อสู้กันมาแบบเล็กน้อยครับ แต่กิมมิคหลักจะเน้นการบริหารจัดการเสียมากกว่า ซึ่งเราเนี่ยต้องเตรียมการให้ขุนพลนั้นทำหน้าที่ต่างๆ พ่วงมาด้วยมินิเกมการแข่งขันแบบปั่นๆฮาๆกันอีกเพียบ การเล่นเน้นแบบชิลๆครับ แถมยังมีภาษาไทย support กันมาให้แล้ว ทางด้านของการภาพกราฟิกจะเป็นสไตล์การ์ตูน size mini แบบนี้เลย นอกจากจะเบาสมองแล้วยังเบาเครื่องเลยด้วยนะ มือถือไม่แรงก็เอาอยู่ครับสำหรับเกมนี้ ก็ครบกันไปเป็นที่เรียบร้อยครับ ทั้งหมด สิบ เกมเปิดใหม่ประจำสัปดาห์นี้นะครับ ใครที่อยากให้แนะนำหรือชอบเล่นเกมมือถือแนวไหนเนี่ยก็คอมเมนต์เอาไว้ได้เลย และถ้าหากว่าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ